พูดพูด
นะครับ วันนี้กัญชาไฟเตอร์ สาขาแยกของ
หัวร้อนไฟเตอร์
หัวร้อนไฟเตอร์ กับชาวราชบุรี
จะโดนแบนเพราะชื่อคลิปเนี่ย
อ่ะมาอยู่กันต่อ
ยืนต่อกับ
กับ นารุพัฒนารุนะครับผม
แอดเน็ตคอนเควสปะทะอันลอยลม เอ่อ อะไรมึงเล่นอะไรนะ
เทอร์โบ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 
เทอร์โบ นะ แล้วก็รู้ผลยังได้ยังไม่ได้แข่ง
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ สามารถลงตังกันได้นะ
ใช่
ไม่เปลี่ยนครับผม
นะฮะแอนเน็ตไม่เปลี่ยน
เป็นสามใบ
เปลี่ยนสามดูความ
เปล่าแม่งกาเกต
ความ
ฮะ
เปล่ากาเกต
อะไรกาเก้วะ อ๋อ ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนนะกาเกต
ไม่เปลี่ยนอะไรกาเก้
เราจะมาอันเกียร์สองกันนะฮะ
เออเราเราจะเป็น
แชมป์รูท
แชมป์รุดแชมป์โลกนะครับผม
เราจะเป็นแชมป์รูท
อันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อันสอง
อันสองอันสอง
อ๋ออันสอง
อยู่หนึ่ง
ก่อนก่อน
อันหนึ่งโชว์
จั่วครับ
อันหนึ่งศูนย์เลยเหรอ
โคตรเถื่อน
ใช้ skill อะไรไม่ได้เลย
โคตรเถื่อน
ไรครับ
ต้องใส่เกียร์
เดี๋ยว
ผมผ่านผ่าน
ศูนย์สัก
ไม่
ห้าใบสิบใบ
อย่าอย่าว่าแต่ใช้ skill เลย กาดยังไม่ได้เลย
ฮิตเลยฮิตเลย
กาดยังไม่ค่อยจะได้เลย
เออเนาะการ์ดไม่ค่อยได้
เฮ้ย ห้ามันจั่วครับ
เฮ้ย
เยอะ
เกิดอะไรขึ้น ไปเยี่ยวแป๊บเดียว
เฮ้ย
เงียบ
ต้องปล่อยมันไป
ฟุกมันโหดร้ายชีวิต
เจ็ดพันครับผม
โอกาสห้าพัน
โอ้ยห้าพันจั่ว เจอเข้า
ไม่ป้องกัน
อ้า
ผ่านผ่านผ่านไม่เข้าไม่เข้า
เคาน์เตอร์ด้วยอ้อ
สแตนดรอ
เดี๋ยวดูความง่าวของคนนะครับ ตีตั้งนานเพิ่งจะหยิบเคาน์เตอร์
ไปไป
ไลท์คอคิว
ไม่เจอแล้วครับซับเด็ก
เป็นพระเอกไม่เจอหรอก
เจอปะ เปิดเกินป่าวะ
เออเปิดเกินว่าเปิดเกินว่า
พอดีพอดี
ไม่เกิน ไม่เกินไม่มีด้วย
ไม่เกิน
นี่หนึ่งวอร์นิ่ง
คิวมตีแวน
หมื่นพันฮิตมีเรื่องฮิตมีเรื่อง
เก้าพัน
ฮิตเลย
ไลท์เกอร์เช็ค
ใจทิกเกอร์เช็คนะครับ
จบเทิร์น
เก็ตโต
หืมเดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่แวนคิเชอร์
แวนเชอร์ฟินิกครับ
กิว
ลงมาแข่งแกร่งห้าพันจั่วจั่วโป๊ะ
สุดยอด
สุดยอดมาก
ยอด
ไม่เคยดู
หนังมันไม่ดีก็เลิก
สิบสองบาท ข้าง
ใช่สิบสองบาท
ไม่ป้องกัน
สิบสองบาทนะ
วันกัด
โนการ์ด
อ่านสิบสองบาทละ
หมื่นสอง
หมื่นสอง
อ่านให้เน็ตยังสิบสองบาท
ผ่านผ่าน
สแตนดอร์
กินไปสอง
ไลท์วิกแบงนัคเคิลดากอน
โอ
โอ้้ย
ยดา
เจเล
อุ้ยอะ
กอนครับดากอน
เจเลชั่นโซนไคโฮ
ใช่เหรอ
บ้า
อุ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
สไตเจเลชั่น
ไม่มี reaction ที่อ่านคนเดียว
นะฮะ
บอลเลอร์
หาตัวเดียวครับ
บิ๊กแบงนัคเคิลเทอร์โบ
หาตัวเดียวครับ
อย่าไปซีเรียสตัวเดียว
อย่าไปซีเรียสครับ ตีได้สามตัวครับ
เรามีหาตัวเดียวนะครับ
สกิลทำงาน
skill ทำงานนะค้รับ
โอ บ๊อบบาทานออก
บัต
มาดาดอก
ออกไงแล้ว
เฮีย
เอาบวกห้าพันบวก
ง่าย
เฮ้ย
ห้าพัน
บวกห้าพันครับบวกห้าพัน
เอ้ ย
เฮ้ยเบาๆ
มี unit สามตัว
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยปักคานา
เขาเลือกคอนดิเชอร์
โคโควานี่วะ
ว้าว
นี่ แล้วก็นี่
เฮ้ย
โนกาด
ทริปเปิลได
ทำไมกูว่ากอดไลท์ตีเยอะกว่า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ขอลายตีเยอะอีก
ห้าพัน
โจ
ตัว
ฮับ
ตัวนี้บวกอีก
ลูกเต๋าลูกเต๋าลูกเต๋า
บอกไปสามครั้งอะเก้าพัน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ลูกเต๋า
บวกบวกไปสามครั้งอ่ะสามครั้งสามสามสามอ่ะสามครั้ง
สองหมื่น ก็บอกไปเก้าพันตีหนึ่งหมื่นหนึ่งสองหมื่นพอดีเป๊ะ
เออ สองหมื่น
เคาน์เตอร์ให้เลียเคาน์เตอร์ให้เลีย
เออเลียเลียบวกห้าพันอ่าอ่ะปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย
เลียบวกห้าพัน ดึงออกอย่างเงี้ยนะ
ตีเลีย
ตีเลีย
อุ้ยไม่ได้ครับมาครับมามาครับตี
ตีเลียได้อะตีเลียได้อะ
บังคับตีแวนนะครับ
แวน
อันตีแวน
กาดกาด
จบเทิร์น
โอ้ตายแล้ว
ได้ครับ
เครียดแล้วไง
อันนี้เป็นไรฮะ
เครียดเนี่ย
เอาไป
เบาๆดีเฮ้ยสไตล์
ต้องใส่ฟีลลิ่ง
สกิลเอาหนึ่ง
โอ้โห ฟิลมึงก็เวอร์เกิน
บาย อันนี้บวกสามพัน
พูดเหมือนแบบบ้านเราเป็นอาคารหลังคาโดมอะ
ก็สตูดิโอไงถ่ายสตูดิโอจนชิน
แผ่นกันยังไม่มีเลย
ตอนนี้ห้าทีครับ
ยี่สิบหก
อ่ะตรงไม่กล้าแล้วนะจุดนี้ กูก็มั่วไปเลย
แถมสอง
อืม
แดมสองเครียดเลยตั้งนะ
โนการ์ด
อีอะประกาศอย่างมั่นใจอะโดนขี้ไปดอกแล้ว
อ๋อ ตีพลัง
คี
หนึ่งดอกครับ
คีแวนครับ โบคีก่อนโบคี
แต่ยังมีโบคีอีก
พลังอ่ะพลังอ่ะ
หนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บ้าพลัง พลัง คี
เอ้ยอย่า
ค้างเดิม
คีแวน
คีแวนพลังพลัง
พลังฟินิกซ์
พลังพลังนี่
เคาน์เตอร์กันมีอะ
อีกที
เอ้ยไม่มีคีหนึ่ง
อี เสียวดิ เสียวดิ
เดี๋ยวเลย
เช็คเพื่อเช็ค
เทค
อุ้ยอะไม่มี trigger
สกิล เลือกตายหนึ่งตัวเอาหลุมมา
ก็แบนมันนั่นแหละ
บาย บาย
บายเมดไป
เออเราเมื่อกี้ตัวที่ส่งบายบายอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
นี่ไง
เอาเอาแม่มันปะ
เอาให้เขาเห็นดิ
อีกตัวหนึง
เอาเอามาวางตรงเคาน์เตอร์นี้ เอาบวก บวก บวก บวกอีก อ่า
บวยสามครั้ง
หมื่นห้า
เอาไปห้าพัน
อย่างเงี้ยโดนฟินิกจิกอะ
ใจปั้มเว้ย ฟินิก ฟินิก
โดน
ฟินิก
ห้าพัน
ฟินิกจิกอะ
ห้าพัน
บวกไปสองหมื่นห้า
warning ครับ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นห้าไม่ใช่เหรอเอ้ยเออสองหมื่นสามอยู่แล้ว
ฮะ สองหมื่นสาม
สองหมื่นห้าจ้ะ
คุณอ่านให้หนึ่ง warning ครับ
หนึ่งวันนิ่งครับ
ขอหมื่นห้าอีกห้าพัน
เนื่องจาก
กัดมั่ว
กาผ่านครับผ่านผ่านผ่าน
อย่าผ่านเลยได้ไหม
อื้อหือ
งง
อยู่ดีๆก็งงเด้งงเด้
ครับ
เอาไลฟ์สิ ไลฟ์หรือสไตล์ครับ
ขณะนี้ตีสามนะเรายังนั่งเล่นการ์ดตีสาม
ตีสาม
ตีสามนี่มันโอ้โห
ตีสาม
ตีสามไป
ถ่ายถ่ายวิวข้างนอกให้ดูดิ
สไตร์
เฮ้ย คุณอ่านสไตล์แล้วครับผม
มีสปอตไลท์ครับนอกนอกบ้าน
เปลี่ยนฐานเว้ย
ฮะ
เออเทอร์โบอีกแล้ว
ฐานฐาน
บาส
ฮาร์ดใบเดียวฮะ
บาสผ่านไปนะ เอ้ยบาสคอสไลท์ไปนะครับเอาไม่ใช่
บวกหมื่นครับบวกหมื่น
ความคิดผมนะครับ เกี้ยนธรรมดาตีตีได้เยอะกว่าอีกอะ
ตีเยอะกว่า
ต้องนะครับ
เฮ้ยบวกหมื่นห้าครับบวกหมื่นห้าหมื่นห้าอยู่ไหนหมื่นห้าหมื่นห้า
เฮ้ย น่ากลัว
เฮ้ยโคโคมาด้วยว่ะ
ตียูนิตแถวหน้าทั้งหมด
ปั๊บปั๊บ
เอาปล่อยปล่อยฮะแถวหน้า
แถวหน้าทั้งหมดแถวหน้าทั้งหมด
จากนั้นทั้งหมด
แถวหน้าอ๋อ
สามตัวไง
สามตัวพอดี
เออ
งั้นนี่ใช่ปะ
เออ
แล้วก็แวนอีกตัว
ไปไปการครับ
หายแดมไป หรือเปล่า
อะ อืม
งานแดมปะ
พลัง
เราดู
ไม่ง่าย
ไม่ไงไม่ไง
หมื่นหก
สอง
หมื่น
มันหก
คริ
หกครับ กัดหมื่นครับผม
ครับ มันตายแล้วครับ
จบเทิร์น
มือมีกี่ใบครับ
มือกี่ใบครับผม
ตายแน่ครับรับประกัน
ห้าใบ
ห้าใบ
หรือเปล่า
โอ้โห
ไม่แน่ฮะ ไม่แน่
อ่านไม่บอก
ไม่แน่ไม่ตายฮะ
ประกาศอย่างเท่
สไตล์ครับ
กูเข้ามาดิวะ
คอนเควตุ
อย่าเพิ่งหายนะครับ
สกิลครับ สกิลเขาได้บานหนึ่งบายอะบายบายอันนี้บวกก่อนสามพันสามพันจุดหนึ่ง
หลายกาด
สามพันนี่
หัว
อืม
สกิลครับหงายหงายหงายบวกหมื่นบวกหมื่นหมื่นออหน้าครับผม
มึงไม่ต้องบวกก็ได้มั้งรู้กันหมดอยู่ดี
หมื่นออหน้าครับหมื่นเจ็ดครับผม
นะฮะ
คิดอะ
ขอหมื่นครับ
ยอด
ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเอา
สามหมื่นหกครับผม
อ๋อ
เฮ้ย ไงได้เบ้าไงได้เบ้า
ไหน
เฮ้ย ดูหรือยังไงอะ
มีรอบใบ ใช่ไหม
มีเมื่อกี้มันกล้าดแล้วไหมล่ะ
เมื่อกี้เหมือนอากาศผมเนี่ยไม่มี
ไม่มีว่ะ
สีกเมดอะ
ไม่ได้สีก
ซื้อกลับไปแล้วเปล่าเอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้สีมันยืนห่านมาเดียว
ยืน ยืนแค่นี้แหละ
บายเราบายไปแล้วเปล่า
ความกับตันเดียว
เช็ค
อ๋อใช่เหรอ
เช็คยัง
ยังยังยังเช็คนะ
ช่างมันเถอะ
เฮ้ย ชุบห้าพันข้างฮิว
อุ้ยเหี้ย
คิวใส่เขาอีกนะครับท่านผู้ชม
สกิลพระเอก
อืมห้าพันอยู่ไหนอะห้าพันห้าพัน
มีแต่ห้าพันอีกเนาะ
อ่าห้าพันครับห้าพันเอ้ย เท่าไหร่หมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นแปดครับผม
โอ้โห
อย่าคิดครับปาไปเลยครับ
ปาไปเลยครับอย่าไปคิดเยอะ
ผ่านครับผ่าน
จัวครับ final turn ของตัวเองฮะ มาถึงแล้ว
เฮ้ยมาวะ เฮ้ย มาวะ
จังหวะนี้นะครับผมต้องคิดแล้วจะเอายังไง
จะไปคิดอะไรล่ะ
โซมีเปล่า การการทำพริกไม่มีโซดิเมต
ซิกเมดต้องซิกเมดฮะ
เฮ้ย
พีจีไปไปเอง
เขาจะ เขาจะเขาจะมาสองแล้วตีชนะทั้งสามตัวเลยหลายกาด
คาร์บานติดชื่อนะครับ ว้าว
ใช่เหรอ
ใช่ ตัวเนี้ยคาร์บานติดชื่อ
ถ้าถ้าถ้าตัวเนี้ยติดชื่อถ้าอีกตัวมันต้องติด
อันนี้มันตีวัฒนะ
ใช่
ใช่
ไม่หมด
แต่ที่ฐานะมีแปดตัวก็ตีมันแปดตัวเลย
ไม่หมด
แต่ปัญหาคือมันมีแค่สาม
เฮ้ย สอด
สอดสอด
อย่าโปะ
สอดแล้วโปะวันนิ่งได้เลย
โปะวันนิ่งนะครับผม
วันนี้เลยครับแพ้แล้ววันวันนี้วันนี้วิกฤตาเลยครับ
อะ อ๋อใช่ใช่คุณอ่านโดนสองวันนิ่งแล้ว
เกมร้อน
เกลลอส
คลิปนี้เราไม่ทำเพื่อการแข่งขันนะผมแต่เราทำเพื่อความบันเทิง
เพราะฉะนั้นคุณอ่านลอสไปเลยครับ
เอ็ดปล่อยโชว์ดิ
บ้า บ้าไปแล้ว
โบ๊ะแถวหน้า
ถ้าทางคุณอ่านไม่พอใจ
ขึ้นมาสอง
มีความเกี้ยวโกรธเอ้ยเกี้ยวจุ้ยโกรธเกี้ยวเล็กน้อย
เกียวกาด
ตีแถวหน้า
ตีแถวหน้า ปล่อยสองตัวหน้าก่อน
นี่ถูกยิวเว้ย
แล้วก็ คันเซงกาโดครับ
หงายแดมรอบนี้
ไอแดมไหมไอแดม
อีก
อืม
เช็คครับเช็คอีตายครับ ตาย
ผมเควสมาก็ตายแล้วครับ มันคิดเยอะ
ต่อตายตีธรรมดาก็ตายแล้ว
ต่อไปครับ ผมจะ
มือคุณอ่านมีมือกี่ใบครับ
มือคุณอ่านกี่ใบครับผม
สี่ใบ
สี่ใบ อะไรดีอะไม่ต้องคิดแล้ว
ไม่ต้องคิดแล้ว <laughs> ไม่ต้องคิดแล้ว
ไม่ต้องคิดแล้ว
สามฮิวครับ
บัว
สรุปใส่คอนเควสมาสามตัวนะ
หกหมื่นหกหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าหมื่นห้าครับ คุณอ่านครับหมื่นห้าครับ
แค่นี้มีจะกล้า แค่นี้มีจะกล้า
เก้าพัน
เดี๋ยว อ๋อคอน
สามหมื่นหก
โนกาด
โนกาด ขี้เผา
ขี้พลัง
ภูมิปิดคลิปภูมิ
จบกันแล้วผมกับกันชาไฟเตอร์รอบนี้
กับคอนเควสนะฮะ
เทอร์โบ
บิ๊กแบง